ชีวิตของผู้ใดที่อุทิศเพื่อพระรัตนตรัยในที่สุดชีวิตของบุคคลเหล่านั้นก็เป็นชีวิตที่ประเสริฐเพราะผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ผู้ที่มีกายวาจาใจอุทิศแด่พระรัตนตรัยนั้นจึงนับว่ามีบุญมากถ้ากล่าวตาม อรรถกถาสัลเลขสูตรถ้ากล่าวตามอรรถกถาทักขิณาวิภังคสูตรให้ทานแก่อุบาสกหรืออุบาสิกาผู้ถึงสรณคมคือผู้ที่มอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจผลแห่งการให้อันนั้นเนี่ยมากกว่าให้ฤาษีที่ได้อภิญญาห้าสมาบัติแปดถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นมีทิฏฐุชุกรรมบุคคลเหล่านั้นเนี่ยชื่อว่าผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติมรรค ผู้ใดมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะด้วยความรู้ความเข้าใจอุทิศชีวิตเนี่ยเพื่อพระรัตนตรัยหรือมุ่งต่อพระรัตนตรัยบุคคลเหล่านั้นก็ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าให้ทานกับบุคคลเหล่านั้นก็ว่าเทียบกับให้ทาน กับผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติผลเนี่ยนะเหมือนกับว่าให้ทานกับพระอริยะนะเสมือนให้ทานกับพระอริยะ มัน บุคคลที่อุทิศชีวิตแด่พระรัตนตรัยโดยมากบุคคลเหล่านี้นี่แหละที่พระพุทธเจ้าองค์หลังๆก็จะตรวจดูว่าคนเหล่านี้มีอุปนิสัยที่จะบรรลุมรรคผลมันถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยก็ไม่ได้ไปฆ่าตัวตายอะไรหรอกหมายความว่าสละด้วยอะไรด้วยคิดถึงพระพุทธเจ้าให้บ่อยให้มากคิดถึงพระคุณของพระองค์คิดถึงพระธรรมที่พระองค์สอนระลึกถึงความที่ทำเป็นธรรมดีที่บุคคลทั้งหลายปฏิบัติตามที่พระอริยเจ้าทั้งหลายปฏิบัติตามผู้มีคุณธรรมปฏิบัติตามมันเมื่อเรามีจิตน้อมไปหาพระรัตนตรัยเท่าใดเนี่ยนะ หลายคนนี่เขาบอกห่วงเหลือเกินมัวแต่คิดถึงพระรัตนตรัยเมื่อไหร่จะได้ปฏิบัติเขาว่างั้น โอ้ยปฏิบัตินิยามปฏิบัติมันคืออะไรเนาะปฏิบัติเพื่ออะไรเนาะมันจบที่ไหนเนาะมันจบให้มันเป็นอะไรเนาะกลัวไม่ได้ปฏิบัติจนไม่ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้ากลัวจะไม่ได้ปฏิบัติมันกลัวกลัวอะไรกันนะขณะไม่เข้าใจถ้าหากว่าเขาเข้าใจว่าขณะที่ใจเขาคิดถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละคือการปฏิบัติเพื่อปฏิบัติออกจากทุกข์การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องปฏิบัติเพื่ออะไรจุดหมายอยู่ที่ไหนจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมก็คือต้องการปฏิบัติให้พ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรกต้องการปฏิบัติให้พ้นจากภพที่แปดเป็นต้นอ่ะเขาเข้าใจระบบแล้วว่าไอ้การที่จะปิดอบายทุคติวินิบาตนรกอ่ะใจของเขาต้องฝากไว้ที่ไหน ก็ฝากไว้กับพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าบอกยังไงก็ทำตามอย่างที่พระองค์บอกพระองค์แนะนำก็เรียกคอยแหงนหน้าดูหน้าพระพุทธเจ้าพระองค์จะว่ายังไงต้องทำใจไว้อย่างนั้นตลอดว่าเจ้านายเราจะว่ายังไงบ้างนายคือพระพุทธเจ้า พุทธสหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโรเนี่ยนะข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าคำที่เราว่านั่นแหละมันถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ยนะพระองค์ว่ายังไงพระองค์แนะนำยังไงเตือนยังไงว่าตามอย่างเดียวก็ไหนๆเรามีนายแล้วใช่ไหมไม่ต้องคิดเองเออเองแล้วก็เอาแต่เจ้านายที่ว่าเจ้านายของเราฉลาดมากที่สุดใช่ไหม เรียกว่ารู้แจ้งโลกโลกวิทูพระองค์จะบอกยังไงสิ่งไหนที่พระองค์บอกสิ่งนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเราเท่านั้นแหละไอ้ที่พระองค์มาบอกเราเนี่ยเป็นความเสียสละสุดๆของพระองค์แล้วเนี่ยนะ